ดูแลง่ายด้วยพอๆกับแบบคือมันเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วต้องบอกว่าดูแลง่ายซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่าย
อือหือ ใช่แล้ว
ซ่อมได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอู่เล็กอู่ใหญ่เข้าศูนย์นะคะได้หมดจริงๆอะไหล่มือหนึ่งมือสองเชียงกงมีครบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยเจอกันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เนาะเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอเจอกันทุกวันค่ะพี่ปุ้ยค่ะมาเริ่มกันเลยสำหรับตัวแบรนด์หลักแบรนด์หลักใหญ่ๆเลยสำหรับตัว
อ่ะ เริ่มกันเลย
Isuzu นะคะตัวนี้เป็น D-Max เครื่อง สามพัน Space Cab ตัวนี้จะเป็นตัว Super Platinum แล้วนะคะจะบอกว่าปี
ใช่แล้ว
สองพันสิบ เนาะราคาที่เราเปิดในไลฟ์สดนี้ก็อยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
กระจังหน้าของเขาเหมือนเดิมค่ะยังจะเป็นตัวโครเมียมอยู่นะคะจมูกมีให้ทุกอย่างเป็นเครื่อง common rail แล้วดูแลง่ายด้วยพอๆกับแบบคือมันเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วต้องบอกว่าดูแลง่ายซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่าย
เนาะ อือหือ ใช่แล้ว
ซ่อมได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอู่เล็กอู่ใหญ่เข้าศูนย์นะคะได้หมดจริงๆอะไหล่มือหนึ่งมือสองเชียงกงมีครบ
เนาะดูไฟเฟยไฟตัดหมอกดูไฟข้างหน้าเขาก็จะเป็นเหมือนเหลี่ยมๆเนาะ
ใช
แล้วก็มีวงใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าจะอาจจะมีเหลืองบ้างเพราะตามอายุการใช้งานรถปีหนึ่งศูนย์
่ ใช่อายุของเขาปี สองพันสิบ นะคะลูกค้า
อ่า นี่ไฟตัดมงตัดหมอกอันนี้จะเป็นสีบรอนเงินเนาะเรียกภาษาบ้านๆเราเลย
สีบรอนซ์เงินนะคะในเล่มจะลงเป็นสีเทาแล้วกัน
สีบรอนเงินอ่า ใช่แล้ว
เนาะอ่ะให้ดูนะตัวเนี้ยที่สำคัญของเขาตัว Highlander เนี่ยเขาจะมีป่องในส่วนของตรงนี้แล้วนะคะซุ้ม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่นุ้ย
ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อก็คือด้านหน้าและด้านหลังไม่ต้องแต่งเพิ่มเพราะตัวนี้มันแต่งมาจากโรงงานอ่ะสำหรับล้อของเขาเห็นไหมยางเขาจะมีค่อนข้างขนาดใหญ่นะลูกค้าเพราะตัวนี้เป็น
เป็นซุ้มล้อเนาะ นี่
อาร์ สิบหก นะ
ยางก็สภาพโอ้โห
ยางเจ็ดสิบลูกค้าขาตัวนี้แม็กสิบหกยางเจ็ดสิบลูกค้าบอกเลยว่าวิ่งเกาะถนนแล้วก็การเลี้ยวการโค้งทุกอย่างดีแน่นอนสำหรับบันได
ยางแม็ก อ่ะฮะ นี่ บันได
ตัวนี้มาพร้อมกับบันไดค่ะพี่ปุ้ย
มี คิ้วกันกระแทกนี่เนาะ
ถูกต้อง
เป็นโครเมียมนี่
บันไดก็โรงงานใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่แล้วอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานเลย
เนาะ ใช่มือจับของเขานะคะ
มือจงมือจับนี่เลยค่ะ
เห็นไหมจะเป็นโครเมียมและด้านในนะให้ดูนะยังไม่มีรอยถลอกนะรอยแหวนรอยมือจับทุกอย่างนะ
ใช่เพราะว่าอันนี้มันมันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่ามือเราเวลาเราจับก็เล็บจะไม่ถึงแล้วอ่ะก็จะจับประมาณเนี้ยเนาะ
เออ สบายสบายเลย เนาะอ่ะมาดูด้านท้ายกันนิดนึงค่ะลูกค้ามาพร้อมกับในส่วนของกันชนท้ายแล้ว
เลย อือหือ
กันชนท้ายของเขาก็แข็งแรงทนทานนะเป็นของที่มาจากศูนย์เลย
ใช่แล้วนี่ให้ให้ดูแม็กไลเนอร์พี่นุ้ย
เนาะเออ เออดูแม็กนะ
ล่องแม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักค่ะ
ใช่ลูกค้าต้องบอกว่าฝุ่นอะไรอาจจะมีบ้างเพราะว่ารถเรามีห้าหกร้อยคัน
ใช่แล้ว อ่า
คือบางทีเก็บไม่ทันทำไม่ทันอยากจะเอามาไลฟ์อยากจะเอามาให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
รีวิวให้ลูกค้าดูด้วยความเดิมของเขา
นี่ให้ดู
และให้ดูนะข้างๆตรงข้างในเขายังไม่มีรอยเลย
แบบ ใช่ค่ะ
เนาะ พวกน็อตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
มีที่ล็อกที่นี่เนาะ
ใช่ ที่ของเชือกของอะไรเนาะเวลากันของหล่นนะคะสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยแล้วก็ผ่อนเท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
อ่าของเชือกเก็บคงเก็บของอ่า ตัวนี้สามเก้าเก้าตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันพี่นุ้ยเพราะว่าเป็นรถปีหนึ่งศูนย์เนาะ
ปีเก่าหน่อยนะจ๊ะอ่ะ
ใช่แล้วดอกเบี้ยก็สตาร์ทเริ่มต้นสามบาทกว่าเหมือนกัน
อ่า
ผ่อนได้สูงสุดเจ็ดสิบสองเดือนอ่ะตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันแล้ว
เนาะอ่าเดี๋ยว pan อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับด้านหลังเนาะแล้วภายในของเขาพี่ปุ้ยขาได้ความเดิมๆจริงๆเห็นไหม
เนาะ แล้วก็ใหม่มากเลยนะพี่นุ้ย
เนาะ อ่า
คือรถปีหนึ่งศูนย์ภายในไม่โทรมเลยค่ะลูกค้า
ใช่นี่ปีหนึ่งศูนย์นะจะบอกให้ว่าดูนะตัวนี้เห็นไหมคะมีช่องเก็บของทุกอย่างแล้วเรียบร้อยแอร์แบ็กพร้อมนะคะแล้วก็ให้ดูด้านตรงนี้เขานิดนึงวิทยุคอนโซลเขาเป็นเดิมๆเลยลูกค้าค่ะ
เดิม standard เลย
standard ยังใส่ซีดีได้ทุกอย่างเห็นไหมช่องเก็บเหรียญจุกจิกนะคะช่องแอร์ทุกอย่างไม่มีแตกมีหักยังใช้งานได้ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะเกียร์เห็นไหมบอกเลยว่าไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ
ดูภายในของตัวแคปเขาหน่อยค่ะพี่นุ้ยโอ้ลัง
เออ อ่ะ cab เป็นยังไงบ้างจ๊ะเดี๋ยวพับเบาะนิดนึง
หลังโครงหลังคาเพดานเบาะภายในตัวแคปคือแบบใหม่แล้วก็ที่สำคัญรถเขาไม่มีริ้วรอยแบบคือเรียกได้ว่ารถปีหนึ่งศูนย์และหนึ่งแหละเด็กขึ้นเนาะขนของขึ้นตรงเนี้ยจะเป็นรอยและ
ใช่
ขีดข่วนแต่อันนี้บอกได้เลยว่ารถเขาสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ค่ะเนาะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลย
ๆนี่แล้วก็อีกคันหนึ่ง
ตัวนี้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Mazda จ้ะ
สีสวยมาก
Mazda บีที ห้าสิบ ลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้ที่สำคัญของเขาเป็นเอ่อขับสี่
นี่เลย ใช่แล้วค่ะ
เป็นโฟร์ wheel นะคะปีสองพันสิบสอง
นี่
เป็นตัว Double Cab ค่ะลูกค้าเอ่อราคา สี่แสนเก้าพัน บาท
อ่ะ
สี่แสนเก้าพัน บาทลูกค้าสำหรับตัวนี้นะแล้วที่สำคัญเป็น
โอ้โห
โฟร์ wheel ลูกค้า สี่ประตูโฟร์
เครื่องสามเครื่อง สามพันสอง ขับสี่นะคะสี่ประตูยกสูงและที่สำคัญนะพี่นุ้ยประวัติดีเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ
นะคะ ใช่เหรอพี่ปุ้ย
ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยค่ะคันนี้อ่าถ้าใครที่หาอยู่แบบอยากฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเป็นมาด้าคันนี้ได้เลยค่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เออ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน
ใช่ผ่อนแปดพันนิดๆอ่า
หรือเจ็ดพันปลายๆนะคะ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะถึงจะถึงจะประมาณ แปดพัน สวยจริงๆเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีเทาแบบ
ตัวนี้ สีเทาเนาะ
สีเทาเข้มสีเทานกพิราบลูกค้าขาบอกเลยว่าสีหายากจริงๆนะตัวนี้กระจังหน้าเขาโอ้โหไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะขึ้นเนาะ
อ่า ใช่แล้ว นี่มีที่แบบ
ไม่ต้องกลัวแผงรังผึ้งเขาใหญ่มากๆลูกค้า
รังผึ้ง ใหญ่โป่งอ่า
ระบบโดนเข้าไปน้ำเข้าไปเนี่ยจะบอกว่าลมที่เราวิ่งเข้าไปไปหมุนใบพัดดีมากๆไม่ต้องห่วงเลย
อือหือ ไฟแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโครเมียมอันนี้คือแบบว่า ครอบกับไฟเลย
ใช่ใช่อันนี้เขาอ่ามีความแต่งเพิ่มเข้ามามีตัวโครเมียมชุดแต่งเพิ่มเข้ามา
ก็เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกอ่า ใช่แล้ว ชุดแต่งนี่
มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วค่ะพี่ปุ้ย
ไฟตัดหมอกครบ มาดูในส่วนยางส่วนแม็กคือแบบโอ้โหยังยางใหม่แม็กก็ standard เดิมๆนี่อันนี้
เฮ้ยยาง Bridgestone นะพี่ปุ้ยคือยางก็ค่อนข้างมีเกรดนิดนึงลูกค้าค่ะ
แม็กออกจากโรงงานนี่
ใช่ต้องบอกว่าดูว่ารถคนเก่าเนี่ยเขาใช้รักษารถขนาดไหนก็ดูจากยางละกันเนาะ
ใช่แล้ว นี่
เออ
ให้ดูขอบยงขอบยางแผงจิ้งหรีดเนาะที่ปัดน้ำฝนคือบอกได้เลยว่าจอดในที่ร่ม ดูแลรถดีมากๆ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยกรอบเนาะไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างก็ดวงใหญ่มาก มองเห็นได้ชัดเจนบันไดข้างคือมีครบหมดเลย
ชัดเจนจริงๆมาดูด้านท้ายเขามีแต่งอีกเหมือนเดิม
ไฟแบบเนาะใส่
นี่
ขอบไฟมาเวลาชนกระแทกอะไรก็จะโดนตรงนี้ก่อนอะ
ใช่ให้ดูร่อง liner ของเขา
เห็นนี่เหมือนที่เราทั้งสองคันเลยเป็นรถที่ไม่เคยใช้งาน
นะ ใช่
ไม่เคยบรรทุกหนัก
อืมไปดูด้านในกันดีกว่าพี่ปุ้ยค่ะอ่ะมาดูด้านในกันค่ะพี่ปุ้ยค่ะสำหรับคอนโซลเป็นยังไงกันบ้าง
อยู่อ่ะ เนาะ ด้านในโอ้โหคอนโซลด้านหน้าของเขาจะใหญ่มากเลยค่ะพี่นุ้ยมันสูง
คือแบบมองแล้วแบบเฮ้ยดูดีอ่ะ
ใช่ค่ะสูงใหญ่
เนาะ นะคะ
นี่ ระบบฟังก์ชันของของเขาภายในก็จะเป็นสีดำเนาะเบาะดำคอนโซลดำนี่ให้ดูอันนี้จอฟังก์ชันต่างๆของเขาจะอยู่ตรงกลางนี่เลยค่ะ
ใช่
วิทยุ เอฟ เอ็ม อยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แอร์ของเขาก็จะมีช่องทั้งหมดสี่เนาะใช่
เปิดมาแป๊บเดียวแอร์เย็นเลยนะ
ก็ควบคุมต่างๆ ซี ดี Radio เอ ยู เอ็กซ์ คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
คือตัวนี้สามารถเอ่อกดเบอร์โทรศัพท์หรือว่า telephone ได้ลูกค้าขาเออ
ใช่แล้ว อ่า นี่ให้ดูถุงกงถุงเกียร์
เป็นเกียร์หก speed ลูกค้าขาสำหรับ auto four ของเขาตัวนี้ไม่ใช่ auto four ขอพูดขอขออนุญาตค่ะพูดผิดเป็นตัวเกียร์
อ่า
four นะ
ใช่แล้วเกียร์ four เราปรับ
อ่า
four ได้ตรงนี้เลย แอร์ก็เป็นแอร์ปรับมือหมุน
ใช่
นี่มีระบบฟังก์ชัน อันนี้การลื่นเนาะ มีครบหมดที่เสียบจุดบุลงบุหรี่คอนโซลกลาง คือบอกได้เลยว่า เอาออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะลูกค้า ใช้งานวิ่งใช้งานปกติทั่วไปเลย
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยกับพี่ปุ้ยขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
วันนี้เนาะ สวัสดีค่ะ